10 ปีก็เจอกันทีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ตะกี้มึงบอกมึงจะทำอะไรนะ
ฮะ
อะไรพี่
เออตื่นเต้นกันไปหมด
จะร้องเพลง
เหรอ
Ticket Ticket
โอ้อยากร้องเพลง Ticket ครับ ขอเสียงปรบมือให้โอ้ด้วยครับ
แต่ผม ได้พี่มาร์คพี่ต้องช่วยผมด้วย
ตะกี้กูยังเอาตัวเองไม่รอดเลยโอ้
ครับพี่
เชิญเชิญ
เหมือนเดิม
อ๋อ Day trip
ช่างมันเถอะมันคอร์ดเดียวกันหมด
เออเออเออไม่รู้
แล้วมึงเล่นได้อยู่
เออเออได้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 ช่วยช่วยช่วย
จะจบตรงไหนมึงบอกกูนะ ขอเสียงปรบมือให้กับมาริโอ้ เป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปี
อยู่ตรงกลางๆคุยกันแล้วอยู่ตรงกลาง
เธอเคยได้ยินใช่ไหมว่าที่หนึ่งถ้าเราไปถึงจะมีทุกอย่าง
โอ้โห
ยัง พี่ม้าอยากสิ เคยได้ยินใช่ไหมว่าที่หนึ่งถ้าเราไป
ถ้าไปถึง มีทุกทาง ไปสู่ความฝันใช่ปะ
ที่เฝ้ารอ
อ้าว
จะรอเราอยู่ที่ปลายทางแต่คง
เออ ได้เพียงตัว
ตัวเดินทางเพียงใบเดียว
โย่
เธอก็ไปกับได้ตั้งหลายครั้ง
เอ้ย
จะมีผู้ใด
มีผู้ใดเคยไปแล้วกลับมาเล่าอะไรฉันฟัง
อ่ะ
เนี่ย ร้องไปเถอะ เฮ้ย
สงสัย ไม่ใช่อันนี้เหรอ อันไหนอ่ะ
เอาขึ้นแล้ว
ก็ในทริป
เอารถไฟเลยใช่ไหม
ขอเปลี่ยนได้ปะ
เอาทุกคนทุกคน
ขอเปลี่ยนขอโทษครับทุกคนโอ้ขอโทษ คนเยอะด้วยโอ้ย
คือแบบ
ปวดหัวเลย
คน
คิวเคยไม่มีเลย
หน้าตาดีอ่ะมันจะทำอะไรก็ได้อะนึกออกใช่ปะ
ไม่ต่างกันไม่ต่างกันไม่ต่างกัน
I'm so sorry
ไม่ใครโกรธมึง
โอเคครับ
โอเค
เอาเลยเอาเลย
ไม่ต่างกันไม่ต่างกันโอเคกูตื่นเต้นชิบหายเลยตอนนี้ เอาอันที่ขึ้นว่าอะไรวะ
เธอเคยได้ยินใช่ไหมว่าที่หนึ่งถ้าเราไปถึงจะมีทุกอย่าง
กูเปิดมือถือให้เลย
สบายดีไหมครับทุกคน
Ticket อยู่นะฮะ กำลังพยายามซ้อมอยู่ฮะ
อันนี้เป็นสคริปต์หมดเลยนะ ไม่ได้
Ticket ครับ แฟนๆรักแห่งสยามเขาขอโทษจริงๆเราไม่ได้นัดไว้
ไม่มีใครโกรธโอ้เลยนี่ เราอยากใช้เวลาตรงนี้ด้วยกันให้นานที่สุด สมัยนั้นก็เป็นอย่างนี้ ให้กำลังใจมาริโอ้
อ่ะ
เมาเร่อของพวกเรา
เธอเคยได้ยินใช่ไหม ที่หนึ่งถ้าเราไปถึงจะมีทุกอย่างและเคยได้ยินใช่ไหมว่ามีรถไฟที่พาไปถึงปลายทางและคงได้ยินมาบ้างเรื่องตัวเดินทางไปสู่ความรัก
สุดยอด
ที่มันอาจหาได้ไม่ยาก
ได้
โอเค
แต่มันลำบากเมื่อตอนเดินทาง และนี่ก็บทเพลงที่บรรเลงของว้าเว่ This boy will sing a song of ว้าเว่ให้ดังๆไล่กันตัวไล่ที่เพลงบางเพลงของว้าเว่ให้มาฟัง This boy will sing a song ให้ว้าเว่ให้ฟัง
เพลงนั้น
ที่เธอกับฉันเคยฟังด้วยกันบนทางที่ไปทะเลวันนั้นฉันยังจำได้เหมือนในความฝันเมื่อครั้งฉันตื่นมานอนน้ำตาจะฝันร้ายถ้าคิดมันงั้นงั้น
ได้
แล้วปลอบใจแต่ไม่มีเลยเธอจากฉันไป นี่คือครั้งแรกที่ฉันเมื่อมองดู
ทางรถไฟไม่มี
ใครไปและกลับมาคิดถึงใครที่ทิ้งไป และไม่มีวันที่ย้อนมาหากฉันได้ไปกับรถไฟฉันคงจะไม่กลับมาหากไปกับรถไฟ และคงไม่มีวันกลับมา นอน เคยนอนและยังกอดหมอนที่เธอเคยหนุนฉันฝันว่ามันยังคงอบอุ่นด้วยรักของเธอไม่มีเปลี่ยนไปด้วยฉันภาคเพียงเขียนสักเพลงรักด้วยหวังว่าเธอจะมาสนใจและคือวันนี้นะเพลงรถไฟแม่ เธอไม่เคยจะจำหรือพอว่ารักเธอไปหรือเปล่าฉันรักเธอเกินไปหรือเปล่าหรือฉันคิดถึงไปหรือเปล่าฉันคิดถึงเธอเกินไปหรือเปล่า โอ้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  โอ้ย ขอบคุณครับ
เอา
เพลงนี้แหละที่อยากร้องจ้ะ
ขอเสียงปรบมือให้มาริโอ้ เมาเร่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราคุยกันต่อ ได้เพลง
พี่มีคนบอกว่าร้องดี
<laughs> แล้วมึงก็เชื่อ
เชื่อผมเชื่อเขาหน้าเขาจริงใจ
โอเค
เมื่อกี้คือแบบ บีบหัวใจมาก <laughs> มันลุ้น
กูบีบกว่าเยอะ ไปแล้วเอาโอไปเก็บไหม
ขอล่ำลาท่านผู้ชมด้วยเพลงสุดท้ายของพวกเราก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราพบกับมาริโอในช่วงต่อไป
อ่ะ
มาริโอ้เมาเลอร์ครับ
วงออกัสไปไหนหมดครับวงออกัสฮะ
ก็ ยังเหลือเวลาให้เราร้องอีกสักเพลงหนึ่งก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ตรงนี้มีเพลงเพลงหนึ่ง ที่ไม่ได้อยู่ในรักแห่งสยาม